สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด นะครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่อง test แสงนะครับ ของ Nao นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายหลอด แอล อี ดี แบรนด์แท้นะครับ อันนี้เรายืมเครื่องมือของ Nao นะครับ มา test กับหลอดไฟหน้า Bi แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าไฟมินิโปรเจคเตอร์ มีพัดลมนะ แต่ดูงานติดตั้งนะครับ อย่างเงี้ยโคมพังแน่นอนนะครับ ฝุ่นกับน้ำเข้าแน่ๆ แบบนี้ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ มีแต่โคมพังอย่างเดียวนะ ไม่สว่างไม่พอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูหลักการคือคำว่าโปรเจคเตอร์เนี่ยมันคือไฟที่มีเลนส์นะครับ คุมแสงนะครับ ทีนี้เลนส์ที่คุมแสงเนี่ยมันก็มีหลายเกรดนะครับ มีทั้งเลนส์แท้เป็นกระจกแก้วนะครับ หรือว่าเลนส์ที่เป็นพลาสติกนั่น พลาสติกเนี่ยเวลาโดนความร้อนไปนานๆมันจะหดตัวนะครับ มันก็จะร่วงหล่นอยู่ในโคม อันนี้ลูกค้าเคยใส่มาแล้วก็เลยเอามายืม test แสงให้ดูนะครับว่าเนี่ยไฟโปรเจคเตอร์มินิเนี่ยมี cut off แบบนี้นะครับ ดูเหมือนโปรเจคเตอร์แท้เลยนะครับ ความสว่างจะดีประมาณไหนนะครับ เราก็ดูจากตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่องแสดงผลออกมานะครับ เป็น สามพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ กระแสนะครับตรงนะครับ ต่อไว้ สิบสอง โวลต์นะครับ กำลังไฟนะครับ สามสิบสี่จุดแปด วัตต์นะครับ ไม่เต็ม สามสิบห้า ดีด้วย อันนี้คืออยู่ที่วงจรของตัวไฟเขานะครับ ถ้าวงจรดีนะครับ วัตต์ก็จะตรงตามกล่องที่ระบุนะครับ สมมุติกล่องระบุไว้ ห้าสิบห้า วัตต์ มันก็ควรจะ ห้าสิบห้า นะครับ ถ้ากล่องระบุ ห้าสิบห้า แต่วัดจริงได้ สามสิบสี่ นั่นหมายความว่ากล่องไม่ตรงปกนั่นเอง อ่า เดี๋ยวต่อไปเรามาวัดแสงดูนะครับ มี cut off แบบนี้แสงวัดได้เท่าไหร่ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เราทำการวัดนะครับ มันอยู่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ สี่พันสองร้อย โดยประมาณขึ้นมาแล้วอ่ะนะครับ ค่าจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ค่าที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเงี้ย คือไฟมีปัญหานะครับ คือกระแสไม่นิ่ง คือเดี๋ยวปล่อยมาเต็ม เดี๋ยวปล่อยมาเบานะครับ โดยประมาณนั้น เห็นคำว่า Lux ไหมครับ ข้างบนเนี้ย อันนี้ก็คือค่าลักนะครับ ความสว่างนั่นเอง คือตอนนี้วัดได้ สี่พันสองร้อย นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสว่างเกินหน่วยสี่หลักนี้ มันก็จะมียกกำลังขึ้นไปนะครับ คูณสิบ คูณยี่สิบ คูณสามสิบ นะครับ อ่า ตอนนี้เราวัดได้ประมาณนี้นะครับ สี่พันสองร้อย สี่พันหนึ่งร้อย วนอยู่อย่างเงี้ย คือตัววงจรมันน่าจะลดกระแสไฟเพื่อรักษาอุณหภูมิของชิปนะครับ ทำให้ความสว่างไม่เสถียรนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปเราจะ ต่อไปเราจะวัด Bi แอล อี ดี ของจริงนะครับ ว่าวางตำแหน่งเดียวกันเนี่ยบนลังเนี่ย แล้ววัดแสงเนี่ย จะได้ค่าลักประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็น Bi แอล อี ดี ของแท้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ เครื่องก็คือตามเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เซตอะไรใหม่นะครับ นี่ถอดออกค่าก็เป็นศูนย์ ยกโคมออกให้หน่อย อ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะวางตำแหน่งเดิมอ่ะเดี๋ยวคีบให้พี่หน่อย ดูนะครับ เครื่องอยู่กับที่นะครับ ไฟวางตำแหน่งเดียวกัน แต่เนี้ยเป็นไบ แอล อี ดี ของแท้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าโข่งนะครับ มันจะใหญ่กว่าของของลอกเลียนแบบ โข่งของลอกเลียนแบบเนี่ย มันจะ เล็กๆอย่างนี้นะครับ มีชิปข้างในเหมือนกัน แต่ชิปก็คนละเกรดแน่นอนแหละ หันทางนี้เดี๋ยววัดตรงนี้ตำแหน่งเดียวกัน โอเค มา นี่ครับ เมื่อกี้ก็ หกพัน ลูเมนเท่ากันเลยมั้ง ใช่ป่ะ ที่วัดจากตัวเครื่องอะ แต่วัดดูนะครับ อันนี้ ห้าสิบห้า เต็มนะครับ กระแสยังไม่ สิบสอง เดี๋ยวตั้งให้ได้ สิบสอง ก่อน จะได้เท่ากับเครื่องเมื่อกี้ อ่า สิบสอง เท่ากันแล้วนะ กระแสตรง วัตต์เป็นไงครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่จุดเก้า โอเค หกพัน ลูเมนเท่ากัน แต่เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือวัดแสงตัวเนี้ยนะครับ ไปวัดที่จุดเดียวกันว่าความสว่างได้ประมาณไหน สักครู่นะครับ หาตำแหน่ง อ่า นี่ฮะ เห็นคำว่าลักไหมครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ คูณสิบนั่นหมายความว่าสี่หลักตรงเนี้ย เราเอาไปคูณกับ เอ้ย อย่าให้มันขยับอีกกล่องอะ อย่า เอา เอาตรงเนี้ยไปคูณยกกำลังสิบนะครับ มันก็จะได้ค่าลักที่แท้จริงออกมานะครับ อันนี้มันจะอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ลักนะครับ แล้วเราก็ไปคูณ ยกกำลังสิบ นั่นหมายความว่ามันจะได้ค่าออกมาเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็คือ สามหมื่นหนึ่งพัน ลัก เทียบกับอันเมื่อกี้ดูนะครับ ว่าเมื่อกี้ได้กี่ลัก นะครับ นั่นคือความเข้มแสงที่เราได้จากตรงเนี้ย ใต้คัตออฟเนี่ย เราเห็นแล้วว่าความสว่างที่ได้เนี่ย มันแตกต่างกับตัวโปรเจคเตอร์มินิแน่นอน นะฮะ นี่ครับ วัดใหม่ก็ได้เท่าเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราเอาออกมาจากแสงนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือแสงภายในห้องนะครับ อยู่ประมาณ สองร้อย อ่ะ โอเค เรากลับไปที่เดิม นะฮะ โอเคนะครับ เข้าใจแล้วนะครับว่าต่อให้มี cut off เหมือนกันนะครับ แบบนี้ หรือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-แอล อี ดี เหมือนกันก็จริง แต่ว่าคุณภาพของ ตัวชิป ตัว reflect ตัวเลนส์นะครับ ไฟสูงไฟต่ำอะไรทุกอย่างล้วนแตกต่างกันหมดนะครับ อันนี้คือพัดลมครับ อ่ะดึงปลั๊กออกให้หน่อย เนี่ยให้ดูพัดลม เห็นไหมฮะ พัดลมก็เกรดคนละแบบนะครับ ตามต้นทุน เนี่ยครับ ใครที่ติดตั้งไบ แอล อี ดี นะครับ สังเกตตรงไฟสูงนะครับ ของเราเนี่ยวัดวัสดุอย่างดีนะครับ เหล็กจะหนามาก เพราะตรงนี้มันโดนความร้อนของแสงไฟหน้าตลอดเวลา ถ้าเราลดต้นทุนเราก็แค่เปลี่ยนตัวเนี้ยให้มันบางลงนั่นเองนะครับ มันก็จะ save cost ตรงนี้ได้ นะฮะ แต่อันนี้เราใส่เต็ม max นะครับ คือแบบหนาเลย เวลาไฟแช่ไว้นานๆ มันจะได้ไม่เสียรูปนะครับ cut off จะไม่เพี้ยน ทนความร้อนได้ดี แล้วดูชิปด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับ สะท้อนโข่ง reflect ก็คือตัวนี้ มันใหญ่กว่าของปลอมแน่นอน ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ ใครสนใจนะครับทำไฟหน้าก็พยายามนะครับ ส่งรูปหน้ารถมาให้ดู ผมก็จะแนะนำแนวทางการแก้ไขจากราคาถูกไปหาแพงนะครับ เพราะว่างบแต่ละคนมีไม่เท่ากัน ไฟของแต่งนะครับจำไว้ว่ามันคือของแต่ง มันมีหลายเกรด เราเลือกติดตั้งกับรถเราเนี่ย เราต้องดูว่าเราจะใช้แบบไหนดี ใช้แบบถูกเข้าว่า หรือเจ้ากลางๆ หรือเจ้าแบบดีๆ ใช้ยาวๆเสียเงินทีเดียว อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ โอเคนะครับ ก็ นี่ครับ ที่ร้านนะครับจำหน่ายหลอด แอล อี ดี นะครับ แบรนด์ Nao Evo เนี่ยครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากโรงงานนะครับ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง รวมถึงไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไม่เป็นทั้งไบ Xenon และไบ แอล อี ดี นั้น คือสั่งผลิตนำเข้าจากโรงงานโดยตรงนะครับ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สเปคลูกแก้วพวกนี้เราจะรู้สเปคมันดีนะครับ ว่าอัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาต้นทุนสูงที่สุดของโรงงานใส่อย่างเดียวนะครับ ไม่เอาเกรดต่ำใส่ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลอื่นๆนะ ปรึกษาเรื่องไฟหน้าก็ทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ